ระบบกันหนีบกันกระแทกก็มีนะ ครับเดี๋ยวผมจะทดสอบระบบกันหนีบให้ดู
I guess you're back. Are you gonna tell me where you went?
ปุ๊บ
All the messages I sent with no reply. It's like that.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมตั้ม AUTO LIFT TECH เช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กับรถยนต์เป็น
You're just gonna walk
BMW Series ห้า นะครับคันนี้เข้ามาอัปเกรดเป็นชุดประตูท้ายไฟฟ้าที่ AUTO LIFT TECH นะฮะของแท้ต้องมีนี่นะฮะ AUTO LIFT TECH แบบนี้นะครับคือของเดิมๆรถเนี่ยจะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับเป็นชุดสปริงเวลาเปิดเนี่ยฝาท้ายก็จะแค่เด้งขึ้นมาแต่ตอนนี้ได้อัปเกรดเป็นไฟฟ้าแล้วเดี๋ยวเรามาดูการทำงานของไฟฟ้ากันเลยว่าทำยังไงนะฝาท้ายไฟฟ้าตัวนี้นะครับผมจะเริ่มต้นที่สั่งปิดที่ฝาท้ายก่อนนะครับเราจะมีสวิตช์ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาให้ครับเราสามารถสั่งปิดที่ฝาท้ายผ่านสวิตช์ ที่ built-in ให้ได้เลยนะครับ ฝาท้ายก็จะปิดลงไปแล้วก็มีระบบ soft close นะครับดูดนิ่มนะครับแล้วก็ที่เดิมที่สวิตช์เดิมของตัวรถนะครับก็สามารถสั่งเปิดได้นะครับ ต่อมาที่รีโมทเดิมของรถนะครับมันจะมีสัญลักษณ์รูปเปิดฝาท้ายอย่างนี้นะครับเราสามารถใช้ได้เลยในการเปิดและปิดที่รีโมทเดิมของรถนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งด้วยรีโมทนะครับในการเปิดฝาท้ายนะครับนี่ แล้วก็ภายในห้องโดยสารนะครับเราก็สามารถสั่งเปิดปิดภายในห้องโดยสารได้ บริเวณคนขับสามารถติดตั้งสวิตช์เข้าไปตรงนี้นะครับ ทุกอย่าง เป็นอุปกรณ์ตรงรุ่นนะครับ ไม่มีการดัดแปลงเลยลูกค้ามั่นใจได้นะครับ นอกจากทำให้เราสะดวกสบายในการใช้งานแล้วระบบความปลอดภัยนะครับระบบกันหนีบกันกระแทกก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบระบบกันหนีบให้ดูนะครับ ปุ๊บ เห็นไหมฮะฝาท้ายก็มีระบบกันหนีบด้วยนะครับมั่นใจได้นะครับ ก็หากลูกค้าสนใจงานติดตั้งแบบนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ AUTO LIFT TECH นะฮะไม่เป็นช่องทาง Facebook YouTube หรือว่า ไลน์ แอดนะครับหรือว่าโทรตรงก็ได้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับรับชมรีวิว BMW Series ห้า คันนี้ครับ
Don't fight, but I know what you've been through.